สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับ Big channel ครับ วันนี้มาเรียนบาวอีแล้วครับ บาวอีแล้วหน่อยของทัด channel นะครับ บ้านทั้งแถวพี่เขาเอิ่นบาวอีแล้วครับแบบนี้
สมน้ำหน้าตัวเราที่เบาเชื่อเขามากไป ไม่ว่าใครไม่โทษใครโทษตัวเราเอง
ครับบาวอีแล้ว
รักเขามาเขาฝากพี่น้องบรรเลงสมน้ำหน้าตัวเองที่ไม่ง่ายไม่คิดเตรียมตัว ให้เขาวงลงเอินว่าน้องจะลวง ได้แต่ห่วงคิดอยู่หูตามืดมัว ทุ่มเทให้ทุกอย่างหมดเนื้อหมดตัว ไม่เห็นความชั่วมองแต่แง่ดีเรื่อยมา
ของเก่าครับเรียนเมื่อวาน
เห็นที่ท่าลวดลายของสาวทรงเจ้าหาแก้มเขาซ้ำได้แขนแขนลายเพิ่นลวง
เวทีหมอลำก็มา
ใจปวดปวงคอยอ่อนแล้วหนาวหูหมดสีสุเหงาซ้ำเมาอย่าโป
ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปกองนะครับ
โตโทสูงงาม โทษไฟโนมพ้นในเฝ้าหอมเป็นพ้นแม่รับรอง
มันล่มนะครับถ่ายบ่ได้ครับ
ครองหัวใจคนเดียว
ล่มแบบแห้งเลย
เชิญเบี้ยวเชิญหลอกให้น้ำใจสาวก่อนที่รักจะไม่เหลือเยื่อใยเรือเงา เห็นที่ของเจ้าหลอกเอาให้สาสมใจ
อิหยัง
พี่ไม่โกรธไม่กล่าวยกยอความดี
สุดแล้วสุดแล้ว
หรือทวงหนี้บุญคุณเมื่อรักสลาย
น้ำนี่นี่
ด้วยการเสียเปล่าใจเจ้ากลับมาเห็นใจ
ลมบ่แห้งคือเมื่อวาน
สำลีรักใหม่เชยชมสมน้ำหน้าเรา ลงเขาหักเขาซึมเสือลงเขาหักเขาซึมเสือจำในเสมอบทเรียนลำคาบทโทษไพนาโทษเขาเท่านั้น ใจหายให้เพิ่นลวงเขาตักตวงสมใจทุกอย่างอายผิดหวังหัวใจฟุ้งซ่านเป็นเทพหรือมารหัวใจ
ไป
น้อง
เบิ่งเจ้าของบ่าว มันมาแก่เฟี้ยงครับเลยเอามาลองเล่นเบิ่ง
ขอบพระคุณเสียงปรบมือเป็นอย่างสูงครับ
ลมก็บ่ค่อยมีหรอกครับมื้อนี้
ขอบคุณไมตรีจิต ขอบคุณน้ำใจไมตรีจากพี่ขอบคุณจากน้องสาว
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับมาเล่นเล่นซื่อครับ เดี๋ยวจั่งใดคลิปกองก็สิถ่ายนะครับ บ่เกิน2มื้อนะครับ แกะไว้หลายเพลงอยู่ครับแต่บ่ได้อัดครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ